พอดีมันมีกระถางเก่าๆอยู่หกนิ้วเนาะค่ะ ก็บ่เป็นหยังปลูกได้ค่ะ เดี๋ยว เราต้องเบิ่งต้นพริกอีกเทื่อหนึ่ง ถ้ามันแตกพุ่มใหญ่ เราค่อยขยับขยายก็ได้เนาะค่ะ ฟางค่ะ ฟางรอง รองก้นกระถางค่ะพี่น้อง ผู้ใดมีใบแป้ง อ่า เสียงรบ เสียงรถรบกวนแหน่เด้อค่ะ อยู่ใกล้ถนน นี่ค่ะ รองตูด ฟางรองตูด หนึ่งได้เป็นปุ๋ย สองบ่เปลืองดินค่ะพี่น้อง เป็นใบไม้แห้งก็ได้เด้อค่ะ รองก้นกระถาง นี่นะจ้ะ ผสมดินปลูกง่ายๆ บ่พิธีรีตองหลายค่ะ ขอแค่ให้มีดินนั่น ที่เพิ่นขายเป็นถุงทั่วไปค่ะ เราเอามาผสม เราเลือกใส่เอาเนาะค่ะ ว่าสิเอาอันใดผสมอันใดแหน่ เราเลือกใส่เอา ได้แล้วค่ะ หนึ่งกระถาง เป็นการเก็บกระถางเก่าๆมาใส่จ้า ให้เป็นประโยชน์ ใส่ฟางรองตูด ใส่ดินลงไป มีฮอดเสียงเครื่องบินพี่น้องเอ้ย ฝากช่องในเด้อจ้ะ ช่องคนมักกินมักปลูก ช่องน้องใหม่ค่ะพี่น้อง นี่ก็สิได้หลายกระถางอยู่เด้อจ้ะ สองกระถาง ฟางนี่เราก็ซื้อร้านเดียวกับกับร้านดินเนาะค่ะ ถุงหนึ่งก็ซาวบาทซาวบาทพี่น้อง กล่องโฟมนี่ก็เป็น วัสดุเหลือใช้ค่ะพี่น้อง เก็บมาเป็นกระบะผสมดินจ้า บ่ต้องอัดแน่นนะคะ เอาพอแบบบุบๆ นี่ค่ะ ได้ละสามกระถาง ถอนมาแล้ว รากเพิ่นเดินดีดีจ้ะ ฟางปกหน้าดินไว้จ้า เวลาเรารดน้ำมันดินก็สิบ่กระเด็นนำเนาะจ้ะ เอาฟางปิดไว้ สิบ่พากไปนำเด้อจ้ะ อาจสิเว้าน้อยแหน่ ในภาพบรรยายเนาะค่ะเนาะ ภาพบรรยาย อืม เวลาเรารดน้ำดินก็สิบ่ได้กระเด็น ที่เหลือน่ะเดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่งจ้ะ พริกเจ็ดสี พริกเมืองนอกสวยงาม กินได้ค่ะ แต่ปลูกในบ้านเรามันก็เหลือประมาณสามสีเนาะ พริกเจ็ดสี ก็ประมาณนี้ล่ะเด้อจ้ะพี่น้อง วิธีการปรุงดินปลูกผักแบบง่ายๆ โดยได้จากดินถุงทั่วไปเอามาผสมปลูกเนาะค่ะเนาะ เห็นมันเห็นผลผลลัพธ์อะค่ะ ต้นพริกเขียวงามจ้ะ บ่ยุ่งยากเนาะค่ะเนาะ ส่วนที่เหลือเราเพิ่มเติมเอาเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อค่ะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ